นี่ครับขนาดเดือนมีนานะครับเนี่ย วันนี้วันที่ยี่สิบสามมีนาแล้ว อากาศยังหนาวอยู่เลยโอ้โหหนาวมากเลยครับหนาวจริงครับเย็นเยือกเลย ไม่น่าเชื่อดูดูสุนัขกันนะสุนัขยังสั่นนะ สุนัขยังหนาวจนสั่นนะดูโอ้โห ครับดูมันสั่นเลย มันเย็นมากเลยนะ อากาศเย็นมากเลยยามเช้านะครับตื่นเช้ามานะโอ้โห เดือนมีนานะครับเดือนมีนานะครับ ไม่น่าเชื่อนะ ยี่สิบสามมีนาแล้วครับเนี่ย อากาศยังหนาวอยู่เลยอ่ะ ยังกับฤดูหนาวอ่ะทั้งที่ไม่ใช่ฤดูหนาวนะอันนี้อันนี้มันเป็นฤดูร้อนนะเนี่ย มันเป็นหน้าร้อนแล้วนะครับ ช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันยังหนาวอยู่ หนาวได้ไงเนี่ยโหเหลือเชื่อเลย